พูดมาถึงตรงนี้ให้รู้จักปฏิจจสมุปบาทสักนิดหนึ่ง นะ เคยได้ยินคำว่าอิทัปปัจจยตาใช่ไหม เคยได้ยินปฏิจจสมุปบาทไหม นะเคยได้ยินอริยสัจสี่ใช่ไหม มันเกี่ยวข้องกันยังไงไอ้สามตัวนี้ นะ เดี๋ยวอธิบายให้ดู <coughs> นะ อิทัปปัจจยตานะ เราถึงอยากให้พวกเราเนี่ยคล่องตรงนี้ อิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดเองเนี่ย ต้องจำให้แม่น อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป จำแม่นๆนะสี่บรรทัดนี้นะสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิดสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จะดับ นะ อ่า ทีนี้ <coughs> เรามาดูว่า อิทัปปัจจยตาเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนของปฏิจจะ ตัวปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคืออิทัปปัจจยตาแต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละบรรทัดที่เรียงร้อยต่อกัน นะเดี๋ยวจะให้ดูปฏิจจวงรอบเกิด นะ ยังลองดูปฏิจจวงรอบเกิด